นะ สวัสดีพี่น้อง โอ้โหย มาพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านนะพี่น้อง อยู่เขมราฐพี่น้อง เบิ่งติเนาะ กอไผ่ขึ้นบักงามหนึ่งพี่น้อง อู้ย เบิ่ง เบิ่งพี่ ฝั่งนี้นำ เบิ่งหลายต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปตามมา ตามมา พี่ มาแม่ แม่ มาสับแม่เฮา เอาหน่อไม้ไปแกงก่อน แดดๆ เลย ไหน เห็นอยู่บ่ คือบ่เห็นจักหน่อ พี่ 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 นี่ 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 เบิ่ง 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 นี่ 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 เบิ่ง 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 เออ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่ หน่อใหญ่เลยนี่ นะ สวัสดีพี่น้อง โอ้โหย หนึ่ง เอา หนึ่ง หนึ่งแต้ม มา เอาดีกับแม่นี่ แม่ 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 พี่ พี่ หน่อใหญ่พี่เลย หน่อใหญ่พี่เลยเนาะ
เออ
สับไปไกลบ่ ถ้าน้ำบ่สับบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันแห้งอะไรขึ้นเรื่อยเด้ แม่มดแดงไฟได้แม่ เอา สองแต้ม นี่ หมดเด้ มาเบิ่ง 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 มาเบิ่งพี่เด้อพี่น้อง อยู่ไหนครับ โอ้ย เห็นอยู่แม่ทั้งนั้น ไหนมาแล้ว โอ้ หกขนาดพี่น้อง <laughs> ใหญ่หลายตัวนี้ สอง อ้าว พี่ ตามมาพี่ ตามมาพี่ มา มา มาพี่ เอาอยู่บ่ ยอใหญ่ยังสูงนี่
เอาตัวนี้เอาแน่นี่
สูงนี่เอาหล่นพี่น้อง
เอาเลย
เนาะ โอ้ แข็งใช่ปะ โอ้ ได้ ได้ มาได้อีกแล้วพี่น้อง พูดอ่ะ อุ้ย สับเลย นี่เพิ่งนั่น หมุนเข้าไปก่อน เดี๋ยว โอ้ นั่นด้วย ได้อีก ได้อีกไหม คันไข่ได้ปะ โอ้ย ไข่นี่ อ๋อ โถ เบิ่ง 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 ยังไงตัวนี้ คันเฮาบ่สับมัน มันแทงขึ้นลามไปเรื่อยนะ นี่ โอ้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่แม่เนาะ เอาบ่เนี่ย เอาหมดเลยพี่น้อง โอ้ แน่นตึกเลย เหนียวขนาดวะ พี่น้องได้อีกแล้วเนาะ เอามา มา มา โอ้ ป๊าด พู้นเหรอ เบิ่งดูล่ะ พี่น้องขึ้นเอาบ่ทันเลยครับ บางที โอ้ย ดูแม่เนาะ
สอง สาม สี่
เป็น 10 พู้นแหละ พู้นเหรอ พู้นเหรอ มึงเนี่ยเป็น 10 พู้นเด้ สีเหลืองมันขึ้นเอาบ่ทัน เพียงมันอยู่สูงหลาย
โอ้
โอ้ นี่ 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 ตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งนี่ โอ้ นี่ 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 โอ้ แหนงนี่งามเลย จับได้ไปได้ไหม นี่ นี่ นี่
ย่านถือย่านเสีย
นี่ ได้มาแล้ว เอาต่ำๆ นี่ไป จะสิไปมุดได้หยังมึง อยู่หน่อหนึ่งพี่น้อง
เอาผ้านะ หามาฟันโปกบัดเดียวเลย
นั่น ไฟฟันอย่างนั้นมันเหลียวเลยเนี่ย เอา มึงกับเอา มึงเอาอันผ้าอยู่เฮือนที่ไป
มึงเอาผ้ากับกระสอบมาด้วย
เอ้ย นี่นะ เอาซ้ำนี่ก็พอ มันหลายอันนี้ ยังอยู่กอบักหลายแต่มันสูงพี่น้อง ก็เลยเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะแม่เนาะ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม แกงจัก แกงหน่อหนึ่งก็อิ่มเลยพี่น้อง นี่ คุณเด้อ อ่อนซ้อนหลายวะหน่อไม้
เออ คือมันสูงครับ
เออ สับปลายมัน <laughs> เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง พุ้นนะ มีแต่หน่อใหญ่ งามเลยพุ้นนะ โอ้ อ่อนซ้อนหลาย โอเค เอาซ้ำนี่ก่อน
เอากระสอบมาใส่ก่อน